Hey yo, welcome to Thailand. Let's go. วิ่งพี่ตูน วิ่งพี่ตูน วิ่ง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 พี่ตูน วิ่งพี่ตูน วิ่ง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 เข้าป่า วิ่งพี่ตูน วิ่ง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 
วิ่งอย่างพี่ตูน
What's you know? What's your name? <laughs> ก็สวัสดีแบบเช่นเคยและเหมือนทุกทีก็ อันนะ ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมที่หายหน้าหายตาไปต้อง สิบกว่าปีครับผม ก็อย่ารอช้ากันเลยนะครับผมก็ไปตั้ง เอ พี เอ็น กันเลยนะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆไม่แคปหน้าจอก็ให้จดไว้เลยก็ได้นะครับผม ที่ผมหายไปก็เป็นกับไอ้เจ้า memory card นะครับผมก็มันกวนโอ้ยผมมากเลยนะครับผมก็ เพิ่งได้ ซ่อมแซมเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพร้อมบูมคลิปอย่าง เออก็ว่าเยอะ อ่าส่วนไอ้เจ้าค่า เอ็ม เอ็ม เอส ซี นี้ถ้า เพื่อนๆฉลาดก็ ไปคัดลอกมาจากหน้า เอ็ม เอ็ม เอส นะครับผมแล้วก็เอานำมาวางไว้ที่ การตั้งค่าหน้า เอ พี เอ็น ล่ะครับผมเออ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ไว้ด้วยนะครับผมว่า เอ พี เอ็น ตัวนี้ ตั้งค่าไปแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงด้วยนะครับผมก็จะได้เอาไปปรับปรุงใหม่นะครับผม ต่อไปก็เป็นประเภท เอ พี เอ็น นะครับผมก็ ให้เพื่อนใส่ Default WebNet ไอ เอ หรือ จะใส่เพิ่มเป็น เอ็ม เอ็ม เอส เข้าไปด้วยก็ได้นะครับผมหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับผม อ่าถ้าเสร็จแล้วต่อไปประเภทโปรโตคอลก็อันสุดท้ายทั้งสองตัวเลยนะครับผม ก็ อย่าลืมที่สำคัญขั้นตอนสุดท้ายก็อย่าลืมตรวจเช็คความเรียบร้อย ด้วยนะครับผม ก็เสถียรจะไม่เสถียรก็ลองไปปรับไอ้เจ้าตัวสองตัวนี้เอานะครับผมประเภท เอ พี เอ็น ไอ เอ็ม เอ็ม เอส กับไม่ใส่ครับผมก็ลองไปปรับตั้งกันดูนะครับผม อ้าว งงไหมครับงงไหมครับก็ไม่งงกันนะครับผมก็ ตัวเช็คเสร็จแล้วก็สามจุดขวามือบนนะครับผมก็ หลังจากตัวเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ให้กดบันทึกไปเลยนะครับผม ก็โอเคกันนะครับผมก็ ฝากเลยแล้วกันนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับผม ก็ เอ พี เอ็น ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็จะมีการ อัปเดตแอปอีกหนึ่งทีนะครับผมก็ อย่าลืมด้วยนะครับอย่าลืมเอ่อหรือกดกระดิ่งนะครับกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะครับผมเออเพื่อไม่ให้พลาดกันนะครับเพื่อให้มันแจ้งเตือนนะเออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็จบเลยแล้วกันสวัสดีกันด้วยบ๊ายบายครับผม